ผมเริ่มช่องสิบสองก่อน นะใครรับได้บ้างครับ
อืม โอเค
เดี๋ยวจะรับมันไม่ได้
อืม
เริ่มนะ
เริ่ม
อ่ะวิธีการตั้งโทนนะฮะกดฟังก์ชัน นะครับเสร็จแล้วมากดเลขหกนะฮะเลขหก ปุ๊บนะจะเห็นว่า ซี ที ใช่ไหมฮะเราเลื่อนลูกศรขึ้น นะให้เป็น สองห้าสี่จุดหนึ่ง น่าจะอยู่ลำดับที่ สี่สิบเจ็ด นะฮะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะฮะ ลำดับที่ สี่สิบเจ็ด นะฮะเสร็จแล้วกดฟังก์ชันทีหนึ่ง นะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะก็กดฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดหมายเลขสอง นะฮะ จะเห็นคำว่า off นะฮะจาก off เสร็จแล้วก็เลื่อนเป็น ซี ที ซี เอส เอส นะฮะที่เห็นกระพริบกระพริบในลักษณะนี้กดฟังก์ชันอีกครั้งถึงเป็นการเซตโหมดฮะ ก็สามารถใช้เครื่องได้ปกตินะ เข้ากับสามารถเข้ากับเครื่องกัดได้แต่เครื่องกัดวิธีการนะฮะ อ่าก็คือกดดอกจันกดหนึ่ง ดอกจันหนึ่งนะฮะกดไปให้รูปลำโพงให้โชว์รูปลำโพงก็จะสามารถสื่อสารกันได้ทันทีเดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ เห็นไหมฮะจะมีสัญญาณเตือนว่าเข้าสามารถเข้าหากันได้แล้วทีนี้ผมจะสลับกันนะฮะใช้เครื่องนี้รับเครื่องนี้ส่ง โอเคครับสามารถเข้ากันได้
อืม